สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดร Story of Ben YouTube นะคะ วันนี้นะคะเบนกับพาเพื่อนๆนะคะ มาเบิงนะคะ แปลงทดลองแปลงสาธิตนะคะ เลี้ยงกบในนาข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแนวทางโอ้เป็นแนวทางเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากเลี้ยงกบแล้วก็อ่าดำนาน้ำนะคะ แล้วก็เลี้ยงหอยพร้อมนะจ๊ะอันนี้ก็เลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ เชอรี่ธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ ปล่อยหอยเชอรี่ลงในนาเขานะคะ แล้วก็เลี้ยงกบพร้อมอ่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านเลยถามมาว่าอ่ามีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่นะคะ กินข้าวนะจ๊ะเนาะเบนก็แนะนำไปว่าให้เพื่อนๆนะคะ เฮ็ดจั่งซี้คือ ให้เอาแหนแดงเฮาไปปล่อยนะคะแล้วก็ดำนาเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนว่าอยากปล่อยแหนแดงในนาเขาอ่าแหนแดงนี่เหมาะสำหรับปล่อยในนาที่เป็นนาดำเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะหน้าหว่านนี่เบนเบนสังเกตแล้วเพิ่นบ่ค่อยแพร่ดีเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ากว่าเฮาหว่านข้าวไปแล้วนะคะ กว่า อ่าข้าวเฮาสิใหญ่กว่าน้ำสิมานะคะ ข้าวกับหญ้านี่ก็แบบว่าคลุมไปหมดแล้วเนาะจ้ะเวลาเฮาปล่อยแหนแดงเพิ่นบ่สามารถที่จะแบบว่าแพร่แพร่ไปเต็มไร่นาได้นะคะ ถ้าเป็นการเฮ็ดนาดำเด้อจ้ะเด้อเฮาก็สามารถปล่อยแหนแดงไปก่อนนะคะอ่าตอนที่เฮาก่อนเฮาปักดำเนาะจ้ะเพราะว่าการดำนานี่ก็ต้องมีน้ำอยู่แน่คลุกคลิกนะคะเนาะเฮาก็หว่านแหนแดงไปแล้วให้เพิ่นมาตีดินให้ตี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 แล้วก็ตีแหนแดงเข้าไปนำนะคะ แล้วเฮาก็ปักดำข้าวเนาะจ้ะพอดีข้าวเฮาอ่าตั้งต้นได้นะคะแหนแดงเพิ่นก็แผ่เต็มเนาะจ้ะ มันก็จะบ่มีปัญหาเรื่องอั่นหอยมากินข้าวเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ก็คือบางเทื่อเฮาก็ดำนาน้ำสูงเกินไปนะจ๊ะน้ำสูงจนเกินไป หอยเชอรี่มันก็เลยมาเกาะนะคะต้นข้าวเฮานะคะเกาะต้นข้าวเฮาเพิ่นบ่มีธาตุอาหารเพิ่นบ่มีอาหารอิหยังกินว่าซื่อๆเนาะถ้าเฮาดำนานี่เพิ่นบ่มีอิหยังกินเลยเพราะว่าการที่เฮาดำนาเฮาก็ต้องลกเอาหญ้าเอาอิหยังออกหมดอยู่แล้วนะคะ แล้วเฮาก็ค่อยดำเนาะแล้วเพิ่นก็บ่มีหญ้ามีหยังกินเพิ่นก็มีต้นข้าวเพิ่นก็เลยกินข้าวเฮานะคะแต่ถ้าเฮาปล่อยแหนแดงลงไปนะคะ แล้วเฮาไปดำนานะจ๊ะ หอยก็สิบ่ไปกินข้าวเฮาเลยจ้ะเพิ่นจะกินแหนแดงนะคะเพราะแหนแดงมันแซ่บกว่ามันมีโปรตีนหลายนะคะ แล้วมันก็อ่อนก็นุ่มนะคะ นี่ค่ะ คือเบนเฮ็ดนะคะ เบนก็ปล่อยคือกันนะคะ หอยนะคะ ไปสองกิโลเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า เบนน่ะปล่อยแหนแดงนะคะ ไปตอนที่อ่าเบนเตรียมบ่อที่จะดำนานะคะเนาะเบนก็หว่านแหนแดงไปแล้วก็เตรียมนะคะ เตรียมเตรียมบ่อไว้แล้วเราก็มาดำนานะคะ เบนก็ใส่ปุ๋ยคอกอยู่เด้อค่ะเด้อไปเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บ่ได้ใส่อีกนะจ๊ะเพราะว่าอาศัยว่าเราเลี้ยงกบเราหว่านหัวอาหารกบนะคะ ให้กบกินอ่าแหนแดงก็สิได้กินนั่นอาหารจากขี้กบนะคะ จากหัวอาหารเนาะ เพิ่นก็บ่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยคอกอีกแล้วนะคะ ให้แค่เที่ยเดียวเด้อจ้ะ ข้าวก็งาม กบก็ใหญ่ แหนแดงก็ขยายดีเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ซอยคุมวัชพืชแถมยังเป็นตัวล่อให้หอยเฮานี่บ่กินข้าวเฮาพร้อมแล้วจ้ะ เบิ่งค่ะ กบ เลี้ยงกบในนาข้าวจ้ะ นี่นี่ อันนี้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะเนาะ มาแชร์มาแชร์นะคะ นี่เลยเด้อจ้ะ นี่งามๆเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เฮ็ดน้อยๆมินิมินินะคะ จำลอง จำลองสมมุตินะคะ ว่าเป็นนาข้าวนะคะกว้างๆแล้วก็ปล่อยกบนะคะ แล้วก็เลี้ยงแหนแดง อันนั้นก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะ อ่า อันนั้นก็ เลี้ยงบักหอยคือกันนะคะ ทดลองเบิ่งนะจ๊ะ หอย อันบ่อเดียวกันนะคะ นี่ แต่ว่ากบสิมักอยู่ในนาข้าวมากกว่านะคะ กบจะอยู่นี่นะคะ กบจะบ่อยู่พุ่นนะคะ อยู่พุ่นจะบ่ค่อยมีกบนะคะ อ่า หม้องหั้นแต่ก่อนนี่แหนแดงเต็มเลยนะคะบัดที่นี่อัน เอาผักตบชวามาใส่ผักตบชวาบัดแพร่หลายนะคะเนาะ นี่ค่ะ สงสัยมื้ออื่นเบนสิได้รื้อออกนะคะผักตบชวากับอันผักบุ้งแก้วนะคะสิได้รื้อออกสิเอาแหนแดงมาปล่อยนะคะ เป็นอาหารนั่นหอยเชอรี่นะจ๊ะเอามาขุนเอามาเลี้ยงนะจ๊ะเนาะ เลี้ยงไว้ถ้ากินนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นที่อินวันนะคะเนาะมีกบ มีหอยแล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ แถมยังมีผักบุ้งด้วยนะคะ ผักบุ้งก็ไว้เก็บไปผัดนะคะ ไปใส่ซุกี้นะจ๊ะเอาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะส่วนผักตบชวานี่เป็นเลี้ยงเพราะว่าหนึ่งก็คือไว้ให้กบตอนนั้นนะคะ เพราะว่าข้าวเขายังต้นน้อยอยู่เนาะไว้ให้กบเพิ่นหลบนะคะอ่าให้เพิ่นหลบให้เพิ่นลี้นะคะศัตรูของเพิ่นเนาะถ้ามีนกมีหยังมากก็พอให้เพิ่นได้ไปลี้ไปซ่อนนะคะ ก็เลยเอาผักตบมาปล่อยไว้นะคะบัดนี้ข้าวเฮาใหญ่แล้วเพิ่นมีหม้องลี้หม้องซ่อนแล้วนะคะก็สิได้เอาผักตบออกนะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เข้ากับชิดกันแล้วนะคะ อ่าให้เพื่อนๆกลับไปเบิ่งคลิปอ่าย้อนหลังได้นะคะ คลิปเก่าๆเนาะ อัปเดตนะจ๊ะอัปเดตมื้อนี้นะคะ โอเคค่ะมื้อนี้เบนขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เบนมาได้นะคะมื้อนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ